สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับผม ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ 30 นะครับ ก็มาลุ้นกันครับสำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ สำหรับดาวโจนส์3วันที่ผ่านมาเด่นมา 2 วันครับ เมื่อวานจอ 3553 ท้าย 0 ท้าย 5 มานะครับ ก็เสียดายเหมือนกันที่ไม่เอา 6035 นะครับเป็นเน้นที่พี่น้องของศูนย์มากกว่าต้องขออภัยเนาะ เราลุ้นกันต่อครับ วันนี้เปิดที่บวกครับ 74383 ครับ 74383 เนาะ ก็ ตอนนี้บวกครับผมก็เลยจับที่บวกครับ ที่เดินดีสุด 5 เดินดีมากเลย 5 และระวังให้ดีครับ 8338 ระวัง 16 กับ 50 ให้ดีครับ 8338 เขาจะตาม โดยไม่ส่วนมากคือมาเรื่อย คือมาเรื่อยก็คือ 50 กับ 16 ครับ เนาะพอได้ 50 กับ 16 ไปท่านก็ไปดูตามตารางได้ อยากได้เด้งบนล่างนะ อยากจับบนล่างคู่ของ 16 กับ 5005 มีอะไรก็ไปเทียบดูตามตารางได้ครับ แต่เด่นที่ผมจับได้ 2 วันที่ผ่านมา วันนี้ชนที่ 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับ เนาะผมถือว่าผมรันต่อไปแล้วกัน ถ้า 5 ไม้ขออภัยแล้วกัน 4989 ครับ 1959 ครับ อันนี้ 6505 ครับ เปิดพี่น้องเลขตัวแทนนะก็ได้ชุดนี้เนาะ แล้วก็ 1661 แถมไว้1หางแล้วกันนะครับร้อยมัด1ครับ ร้อยมัด1เพื่อลงลบไม่ให้ละ พอมันบวกไม่เยอะ ตอนนี้บวกอยู่แค่100กว่าจุด กว่าจะปิดตี3เองนะ ก็3ตัวครับ เอา1ไปมัดครับ แล้วเล่น3กลับ6กลับนะครับ ใครอยากแตก3ตัวตรง ก็เล่น3กลับ6กลับไปเนาะ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์ครับ อย่าลืมนะครับ ว่า 1661 ติดไปด้วยนะ 1661 ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามครับ ตอนนี้ชักเริ่มเบลอร์ชักเริ่มง่วงแล้วชักเริ่มพูดผิดพูดถูกแล้ว <laughs> และจุดสังเกตอีกอย่างนะครับ วันนี้ ถ้าใครสังเกตดูครับ หุ้นบ่าย นิเคอิบ่าย ไต้หวัน จีน ฮั่งเส็ง ปิดท้าย3หมดเลย ผมก็กลัวมันปิดตัวเปิดเหมือนกันนะ ถ้าตัวเปิดนะ ถ้าตัวเปิดปิดตัวเปิด 5เขาเดินอยู่ ก็ลองเผื่อใครชอบเผื่อกรณีชอบเล่นตัวเปิดก็ท้าย3ก็เน้นไปที่ 53 กับ 93 และท่านไปเทียบตามตารางดูได้ครับเนาะเพราะเขาเดินเตือนมาตั้งแต่นี่คือบ่ายไต้หวันฮั่งเส็งบ่ายจีนบ่าย เดินท้าย3มาหมดเลย แล้วมาชนกับตัวเปิดพอดีอีก ยังไงฟังผมเสร็จแล้วลองประมวลดูนะครับ ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ